สวัสดีค่ะ หลายคนคงทราบนะคะว่าบริษัทเราเนี่ยจำหน่ายเกี่ยวกับโปรแกรมที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ แต่ว่านอกจากที่เราจะจำหน่ายโปรแกรมแล้วนะคะ เราก็ยังจำหน่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราสามารถทำได้ในธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องพิมพ์สติกเกอร์นะคะ สแกนเนอร์ คอมพิวเตอร์ คีย์บอร์ดและเมาส์ต่างๆนะคะ รวมถึงเครื่องชั่งอัตโนมัตินะคะ ซึ่งเราก็ทำการรีวิวไปแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถกดลิงก์ข้างบนได้เลยนะคะ แล้วคลิปนี้นะคะเราก็จะมาบอกทุกคนนะคะว่าเรามีหนังสือนี่นะคะ เป็นหนังสือรองรับการประกอบธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับการจำหน่ายเครื่องชั่งได้นะคะ ซึ่งออกโดยสำนักงานกลางชั่งตวงวัดนะคะ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และตัวเครื่องชั่งของเรานะคะ ก็ยังได้รับการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งมั่นใจได้เลยนะคะว่าเครื่องชั่งที่เราจำหน่ายนะคะ จะเป็นไปตามมาตรฐานของสำนักงานกลางชั่งตวงวัดค่ะค่ะ และนอกจากนี้นะคะ บริษัทเรานะคะก็ยังเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องชั่งด้วยนะคะ ซึ่งหากใครนะคะสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at bkrent ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
BKRENT มั่นใจในบริการ ดูแลยาวนาน อยู่คู่ธุรกิจคุณ